โอเค ค่ะสวัสดีค่ะจากเลอซาชาห้างไดอาน่านะคะคุณลูกค้าค่ะวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะรายงานตัวนะคะจากพนักงานเลอซาชาค่ะ น้ำฝน แก่นแก้วนะคะลูกค้าขาวันนี้พนักงาน มีอะไรมานำเสนอค่ะก็จะเป็นหวีไฟฟ้าของเรานะคะลูกค้าขาที่ลูกค้าถามหากันนะคะแล้วก็เป็นสินค้าที่ขายดีนะคะของเลอซาชานะคะลูกค้าขาขายดีทุกรุ่นค่ะพร้อมทั้งรับประกันด้วยนะคะคุณลูกค้าขาค่ะหวีไฟฟ้าของเรานะคะตัวนี้นะคะเขาชื่อว่ารุ่น LS 1368นะคะลูกค้าขาค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น Super Ionic Stage นะคะคุณลูกค้าขามาใหม่ล่าสุดเลยนะคะนวัตกรรมใหม่ของเรานะคะที่เราได้นำมา มอบสิ่งดีๆให้กับคุณลูกค้าได้ดูแลสุขภาพเส้นผมนะคะคุณลูกค้าขาราคาอยู่ที่ 1,990 บาทนะคะตอนนี้นะคะค่ะเราลดให้กับคุณลูกค้ากันด้วยนะคะตอนนี้นะคะ 10% ถ้าลูกค้ามีบัตรไดอาน่าดีการ์ดนะคะคุณลูกค้าค่ะแต่ถ้าลูกค้ายังไม่มีนะคะตอนนี้ทางห้างของเราได้ให้ลูกค้าได้สมัครฟรีนะคะพร้อมทั้งสะสมคะแนนแล้วก็พร้อมทั้งส่วนลดไปเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะหรือว่าลูกค้าต้องการที่จะช็อปผ่านบัตรเครดิตเราก็สามารถตัดคะแนนถ้ายอดซื้อลดเพิ่มให้กับคุณลูกค้ากันอีกได้นะคะคุณลูกค้าค่ะค่ะรุ่นนี้นะคะจะ มาใหม่ล่าสุดนะคะลูกค้าขาแต่ว่าเลอซาชาของเรานะคะวันนี้เราลดทั้งเคาน์เตอร์เลยค่ะมีทั้ง1แถม1แล้วก็ลดกัน 10% บัตรไดอาน่าดีการ์ดนะคะคุณลูกค้าค่ะแต่ถ้าว่าวันนี้ คุณลูกค้าต้องการหวีไฟฟ้านะคะวันนี้ก็จะมาลองทำให้คุณลูกค้าดูนะคะว่าของเรามีดียังไงนะคะคือเสียบปลั๊กเสร็จนะจ๊ะเราก็เปิดเลยค่ะ ตัวนี้นะคะซึ่งที่ว่าข้างในนะคะที่เป็นรูๆอยู่นี้นะคะก็จะเป็นตัวปล่อยไอโอนิกของเรานะคะซึ่งจะเป็นนวัตกรรมใหม่ของเรานะคะจากเลอซาชาเลยค่ะเป็นเทคโนโลยี ใหม่ๆล่าสุดเลยค่ะพร้อมทั้งซี่หวีของเรานะคะก็จะดูแลสุขภาพเส้นผมกับคุณลูกค้านะคะซึ่งเวลาปล่อยความร้อนออกมาผมเราก็ไม่เสียไม่แห้งกรอบนะคะก็จะช่วยดูแลสุขภาพและความชุ่มชื้นไว้ให้กับเส้นผมของคุณลูกค้ากันเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะตอนนี้ก็คือว่าจะรอให้ ตัว ระบบไฟฟ้าเขา เดี๋ยวนะ ลงมาอีกสักนิดดีกว่าเนาะ ตอนนี้ผมพนักงานก็ชื้นๆอยู่นะคะเราสามารถหวีตรงได้นะคะลูกค้าขาหรือว่าต้องการปลายงุ้มสักนิดหนึ่งก็ได้เช่นกันนะคะสะดวกสบายสำหรับลูกค้าที่ ชอบแบบว่าผมตรงธรรมชาตินะคะ ลูกค้าขาเราไม่ตรงเหมือนเราหนีบผมตรงนะคะ แต่รุ่นนี้คือจะหวีตรงแล้วก็ตรงแบบธรรมชาติค่ะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ขายสเปรย์ด้วยนะคะ มีสเปรย์ด้วยนะคะ สเปรย์กันความร้อนนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ซึ่งในสเปรย์นี้นะคะ ก็จะมีสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆค่ะคุณลูกค้าค่ะ ก่อนหนีบหรือไดนะคะ หรือว่าผมเราจะโดนความร้อนนะคะคุณลูกค้าค่ะค่ะ แนะนำให้ใช้สเปรย์ตัวนี้ก่อนนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นสเปรย์กันความร้อนค่ะ หรือว่าเราจะทำลอนทำทรงจัดลอนนะคะ ก็ทำให้ลอนเราออกมาดูสวยนะคะ จับลอนได้ดีนะคะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ดูแลเส้นผมเราได้ด้วยในระดับหนึ่งเลย มีวิตามินอยู่ในนี้ด้วยนะคะ สารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อันนี้ฉีดแล้วเนาะแล้วก็ วิตามินค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สูตรสาหร่ายนะคะ วันนี้พนักงานใช้สูตรสาหร่ายค่ะ อ๋อลืมบอก สเปรย์กันความร้อนนะคะ 279 บาทค่ะ เราลดให้ 10% นะคะ ลดให้ 10% บัตรดีการ์ดนะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าค่ะค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ เราก็ใช้ได้นานนะคะ ลูกค้าค่ะ ทุกอย่างวันนี้นะคะ เราลดกัน 10% บัตรดีการ์ดหมดเลย วันนี้มาใช้สูตรสาหร่ายนะคะ ซึ่งจะดูแลสุขภาพเส้นผมสำหรับผมที่ทำสียืดดัดไดนะคะ ลูกค้าค่ะ ราคากระปุกละ 175 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไม่แพงเลยค่ะ มี 20 แคปซูลนะคะ ลูกค้าค่ะ สนใจนะคะ ลูกค้าขาถ้าไม่สะดวกกับการเดินทางมาเนาะค่ะ ลูกค้าขาค่ะ แท็กเข้ามาในเพจของห้างไดอาน่าช้อปปิ้งออนไลน์ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขายินดี พนักงานยินดีรับใช้บริการเลยค่ะ ส่งความสวยให้คุณลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะ คุณลูกค้าขา ก็เราใส่ได้ทั้งผมหมาดๆแล้วก็ผมแห้งนะคะ วิตามินนะคะ เราใส่ให้ทั่วเลย เขาก็จะดูแลสุขภาพเส้นผมเราไปด้วยเหมือนเราให้อาหารผมเหมือนเราทานวิตามินนะคะคุณลูกค้าค่ะ ผมเราก็เช่นกันนะคะ เขาก็ต้องการวิตามินเช่นกัน ผมชื้นๆอยู่เนาะเราสามารถหวีได้นะ ถ้าผมเปียกเลยไม่แนะนำนะคะเนี่ยต้องการให้คือผมชื้นๆประมาณนี้ค่ะ เราหวีได้ ค่ะสายนะคะ ลูกค้าขาสายหมุนได้รอบนะคะ360 องศาแล้วก็ยาวมากเลยนะจ๊ะ นี่จะสะดวกสบายสำหรับลูกค้าที่ทำผมไม่เป็นหรือว่านักเรียนนักศึกษานะคะป.5 ป.6 รีบๆหนีบผมไม่เป็นเอาแค่หวีพอ นี่เลยค่ะ ถ้าต้องการยกโคนก็นิดนึงค่ะ เหมือนเราใช้หวีธรรมดานะคะแต่ว่าเขามีความร้อนที่ปรับระดับได้นะคะลูกค้าค่ะพร้อมทั้งซี่หวีของเรานะคะเขาก็จะมีแผ่นเคลือบนะคะ เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆที่ล้ำสมัยมาให้กับคุณลูกค้านะคะดูแลสุขภาพเส้นผมของคุณลูกค้านะคะ เราหวีมาก็ผมเราก็จะเรียบตรงโดยที่ว่า สุขภาพดีนะคะคุณลูกค้าค่ะผมเราจะไม่แห้งกรอบเลย ค่ะโปรโมชั่นทุกรุ่นเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะลดกันทั้งเคาน์เตอร์นะคะวันนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะสนใจรุ่นไหนนะคะแท็กเข้ามาได้เลยนะคะหรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะที่อยู่แถวโซนหาดใหญ่นะคะคุณลูกค้าค่ะเรียนเชิญเลยนะคะมาสัมผัสมาลองกันได้นะคะที่เลอซาชาห้างไดอาน่าค่ะเข้ามาได้เลยนะคะมาลองทำดูก่อนได้นะคะแล้วค่อยตัดสินใจนะคะค่ะ พนักงานยินดีรับใช้บริการนะคะ สอบถามมาได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะต้องการรุ่นไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นหนีบตรงหรือว่าหนีบลอนม้วนลอนนะคะลูกค้าค่ะลูกค้าสอบถามพนักงานได้เลยนะคะในเพจในเฟซนี่เลยนะสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ ถ้าพนักงานไม่ติดลูกค้าหรือว่าว่างพนักงานจะตอบโดยด่วนเลยค่ะอย่างเร็วเลย ของเรามีรับประกันนะคะคุณลูกค้าขา390 บาทเราก็มีรับประกันนะคะถ้าเสียมีปัญหาคุณลูกค้าขาภายใน14 วันนะคะพามาเปลี่ยนตัวใหม่ได้เลยแล้วก็รับประกัน1 ปี 2 ปีนะคะคุณลูกค้าขาแต่หวีไฟฟ้าของเรานะคะตัวนี้นะคะรับประกัน1 ปีนะคะ ถ้าเสียมีปัญหาลูกค้าขาพามาเคลมที่นี่ได้เลยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ของเลอซาชานะคะ ของเราการันตีคุณภาพพร้อมประกันนะคะคุณลูกค้าค่ะประกันชั้นหนึ่งนะจ๊ะ ค่ะลูกค้าขาเข้ามาที่เลอซาชาห้างไดอาน่านะคะคุณลูกค้าขาไม่ผิดหวังนะคะค่ะขอบอกเลยนะจ๊ะค่ะพนักงานยินดีรับใช้บริการคุณลูกค้าทุกระดับให้ประทับใจกันกลับบ้านพร้อมทั้งทำผมสวยๆกันไปเลยนะคะ ค่ะแวะเข้ามาได้นะคะที่ห้างไดอาน่าหาดใหญ่นะคะคุณลูกค้าขาอยู่ใกล้ๆร้านทองนะคะ หรือว่าคนไหนที่พาแฟนมาด้วยก็ให้นั่งรอได้นะคะเราจะมีดังกิ้งโดนัทอยู่ข้างๆนะคะ มีสถานที่นั่งรอนะคะหรือว่าจะนั่งรอในเคาน์เตอร์นะคะเรามีเก้าอี้เยอะนะคะคุณลูกค้าขาให้คุณลูกค้าได้นั่งรอนะคะ มาหลายคนเรามีบริการเก้าอี้นะคะมีให้นั่งรอค่ะ หรือว่าจะมาลองทำผมสวยๆแล้วเดินช็อปก่อนก็ได้นะคะคุณลูกค้าขา เขาก็จะตอบประมาณนี้ ก็แห้ง ถ้าเราต้องการแบบว่าไม่ให้ผมเรียบแป้นะคะเราก็เนี่ยค่ะยกโคนได้ วันนี้อยากให้ตรงเนาะ ลูกค้าค่ะเข้ามาสัมผัสด้วยตัวเองก็ได้นะคะที่ห้างไดอาน่าหาดใหญ่เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะค่ะต้องการหวีไฟฟ้าต้องการที่ม้วนผมหรือว่าผลิตภัณฑ์หนีบผมนะคะหรือว่าจะเป็นมีดโกนหนวดปัตเตอร์เลียนนะคะคุณลูกค้าขาไดร์เป่าผมนะคะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นทุกรุ่นเลยค่ะ เรามีขายทุกอย่างนะคะเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความสวยความงามในด้านของผมนะคะหรือว่าผิวหน้านะคะ มีขายหมดเลยยาสีฟันแปรงสีฟันของ Sparkle นะคะคุณลูกค้าค่ะค่ะของเราก็จะมีอยู่ในเครือของชิวรอนนะคะคุณลูกค้าขา ผลิตภัณฑ์ของเราที่เลอสท่าเราไม่ได้มีแค่ หวีไฟฟ้าหรือว่าที่หนีบผมนะคะคุณลูกค้าค่ะเรามีหลายอย่างนะคะให้คุณลูกค้าได้เลือกอยากให้คุณลูกค้าเข้ามาสัมผัสผลิตภัณฑ์ด้วยตัวเองนะคะคุณลูกค้าค่ะเรียนเชิญนะคะที่ห้างไดอาน่าหาดใหญ่นะคะคุณลูกค้าค่ะค่ะมาวันนี้สวยวันนี้นะคะเราก็ได้ผลิตภัณฑ์ดีๆพร้อมทั้งประกันชั้นหนึ่งไปเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะค่ะยังไงก็ขอ เรียนเชิญนะคะคุณลูกค้าค่ะที่ห้างไดอาน่าหาดใหญ่ค่ะวันนี้แนะนำแค่นี้เนาะค่ะถ้าสนใจจะเข้ามาดูหรือว่ามาสัมผัสผลิตภัณฑ์ใน ห้างไดอาน่าด้วยตัวเองก็เรียนเชิญเลยนะคะ ค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะจากเลอซาชาห้างไดอาน่าค่ะคุณลูกค้าค่ะ พนักงานชื่อน้ำฝน แก่นแก้วนะคะคุณลูกค้าค่ะถ้ายังไงหาไม่เจอนะคะสอบถามพนักงานแถวนี้ก็ได้นะคะคุณลูกค้าค่ะค่ะวันนี้แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้ะ